ในเมื่อใบไผ่มันบิดสอบพรุ่งนี้นะฮะ นี่ มันมันบิดข้อสอบนะฮะ นี่ วันนี้วันที่ยี่สิบสองสอบวันแรกก็คือวันที่ยี่สิบสาม ซึ่งมันบิด เดี๋ยวผมจะเล่นจิตวิทยาว่า ให้คนนี้เลือกระหว่างซ้ายกับขวา เออ เพราะว่า เห็นไหมฮะ ซูมเข้าไป ซูมเข้าไป <laughs> ซ้ายคือผมยาวสีน้ำตาล ขวาคือผมสั้นสีดำเว้ย ตอนนี้เดี๋ยวผมรอให้ไอเด็กเวมเด็กนี่มันเลือกก่อน <coughs> ซ้าย โอเค โอเค มาดูให้ชัดๆอีกทีหนึ่งนะฮะ นี่คือซ้ายที่ใบไผ่จะต้อง <laughs> ยาวแบบยาวจริง กล้องผมไอเนี่ย มันกว้างไม่พอเดี๋ยวขอเวลาแป๊บนึงนะ อันนี้เลนกว้างสุดเลยนะเนี่ย ดูไม่ยังยาวอยู่เลย โอ้โหเหลือเชื่อปะเนี่ยดู นี่นะฮะ เออ นี่แหละ แล้วก็เห็นหลอดขาวๆนี่ไหม เดี๋ยวขอห้อยแป๊บนึง โอเค นี่ หลอดขาวๆนี้ ก็คือหลอดที่ทาปุ๊บขาวปั๊บ <laughs> หมายความว่าไง หมายความว่าผมสามารถที่จะพอกตัวเองจากแบบนี้ กลายเป็นแบบนี้ ด้วยหลอดนี่ เออ very good งง โอเค โอเค เฉลย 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 เราต้องเฉลยว่ะ คือ คืองี้ ให้เลือก วิกผม เดี๋ยวแป๊บนะ ผมพิมพ์มือเดียวมันพิมพ์ยากอะปกติพิมพ์สองมือมันเร็วกว่านี้ ให้ใบไผ่ <laughs> เดี๋ยวต้องถ่ายรูปให้มันดูกัน แป๊บหนึ่งเดี๋ยวผมมา ดูวิธีล่าสุด ในเมื่อมันไม่ยอมเข้ามาก็ต้องใช้ตังค์ซะหน่อยสิบบาทมันไม่เข้าหรอก เชื่อดีมันเอาไปปีสาวไม่ได้ เชื่อกูเถอะ อย่างมันเนี่ยต้องแบบไปหาเลี้ยงไอติมผู้หญิง ไปซื้อข้าวให้ผู้หญิงกินอะไรเงี้ย เออ หมูทอดมาได้เจ็ดบาท กับข้าวเหนียวห่อละห้าอะไรเงี้ยนั่งกินกับผู้หญิงด้วยกัน หรือไม่ก็ชวนสาวไปนั่งกินที่แคนทีนมหาลัยอย่างเงี้ย เออ สามสิบสี่สิบบาทอ่ะ มันก็เลี้ยงได้สบายๆ เชื่อดี แค่สิบบาทที่มันมันไม่เอาหรอก <laughs> ร้องไห้ ร้องไห้ ใครเด็กคอนเนอะ โอเค ถ้ามันไม่มาไม่ต้องเอาเข้ามาแล้ว เสียเวลาทำมาหากินนะฮะ อือ คนจะไปหานอน จะสามทุ่มมันเนี่ย